เพิ่นไปเอานั่นต้นไม้
โอ้
เป็นโยมนี่นะ
อืม โอ
เคยเห็น้ว่ามาบวชน้องอาจารย์
อยู่วัดเก่าของปูนบ่
เออแม่นแม่น
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์สายเหนือครับพี่ครับผม เพิ่นสิมีแนวทาง มาฝากมาตอนสามตัวผมให้จังไหนครับพี่ครับผมเพิ่นโทรมาด่วนนะครับแล้วโทรมาตั้งเมื่อคืนนี่ นะครับเนาะ ก็เลย ถือโอกาสในมื้อเช้าก็เลยต้องมาออกคลิปนะครับ เอฟ ซี กับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพระธุดงค์สายเหนือ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี กับผมมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ พระธุดงค์สายเหนือวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับผม คงสิได้ตัวเด็ดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนล่ะครับเอาไปฟังเพิ่นสิบอกสู่ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
<coughs>
นมัสการปู่
นอนแต่เลย
ครับผมโอ้ยหมู่บ้านนี่ผมมัน
ยัง
บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
อืม
อัน ปิดเสียงไว้นะมันก็เลยบ่ได้ยิน
โอ้
ครับผมอืม แล้วโอ้ปูมาโทรมาตั้งหลายสายปานนี้คงสิมีตัวเด็ดมา ฝากกะมั้งว่าซั่นดอก
เออ บัวเขาโทรมาบอกตั้งแต่จังหวัด อันตากกันนะ
โอ้ครับผม
เขาก็ได้ตัวเดียวกันนะ
ก็โค้งสุดท้ายฟันธงเลยเนาะปูเนาะ
แปดเจ็ดเจ็ดแปด อืม
อืมครับผม
ตรงที่ตักอันตรงเลย
ครับผมอันเพิ่นฝันบ่ปูอยู่ทั้งพุ่นก็ได้
เพิ่นไปเอานั่นต้นไม้
โอ้อืม
เป็นโยมนี่นะ
โอ
เคยเห็น้ว่า
ครับผม
มาอัน
อยู่วัดเก่าของปูนบ่
มาบวชน้องอาจารย์ เออแม่นแม่น
โอ้ครับอืม
เขาเลยโทรมาบอกเขาว่า ฉันเอ้ยว่าฉันได้อันเจ็ดแปดแปดเจ็ดกับเก้า เข้าหาอย่างนี้แหละ
โอ
ก็หาหาเก้าเออ้เนี่ย
ครับผม
เออ
เออ
ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะว่าฉันเนาะ
อัน ผู้ใดเฝ้าอยู่วัดปูนปู
ปิดคอยปิดไว้เลย
โอ้บ่มีคนเฝ้าวัดบ่ปู
มากระทายโยกกันที่โทรมานี่นะ
โอ้ครับผมอืม อ๋อ
ไม่ถามมามันได้สิมา ยังบ่รู้ยังว่าจังซี่แหละ
โอ้ ว่ามันว่ามันเพิ่นฝันว่าเลขไปนั่งเอาบ่ปู
เออ นั่งเอาในต้นไม้นะ
โอ้ครับผมอืม โอ้ หมายว่ามันตรง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงกับเลขปูบ่
ดับก่อน
ตรงก็
เออ
ตรงก็เลขปูพอดีติ
เออก็เขาเนี่ยเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะ
โอ้
อ่า
ของปู ของปูนี่มีเก้าหก แปดเก้า แปดห้า
เออนั่นแหละนั่นแหละมันคล้ายๆกัน
โอ้มันใกล้เคียงกัน
แมนแมนแมนก็ตัวเดียวกันเนาะ
อืม ครับผมปูก็เลยโทรมาย้ำว่าติ
เออ
อืมตัวไหนก็ปูคนได้มา
ตัวนั้น แปดเจ็ดยังวะ
แปดเจ็ด
อืม ตัวนั้นตัว
ครับโอ้
ตัวเดียวกันนะ
โอ้
ละ
แปดเจ็ดแปดห้าแปดเก้า อืมก็เลยมีเข้ามาเพิ่มเติมเป็นบาปู
แมนแมนแมน
อืมครับผม ตัวเน้นๆคือตัวเก่าบ่ปู
เออ ตัวเก่าเฮาล่ะ
แปดเก้าเนี่ย
แต่ว่าอันก็เรียกความฝันกับตัวนั้นแหละอัน อะไรก่อน
แปดเก้า
เก้าสองอ่ะนะ
ฮะ
<laughs> เรียกความฝันกับเก้าสอง
โอ้เลขฝันของปูหันคือเก้าสอง
อืม
ปูปูฝันยังไงก็ผมจำบ่ได้ผมลืมไหม
เก้าสอง ฝันว่าได้หมวกได้หยังอย่างสินะ
โอ
ก็เลย้เลือกเอาใบสีขาว เออก็เลยเอาใบหนึ่ง
เออ
เอา เอาเท่านั้นเนาะ
อืมก็ได้อัน ฝันว่าได้หมวกบ่ติปู
เออเขามาให้สองใบ
โอ้หมวกสองใบ
เออข่อยยังเอาใบหนึ่ง
โอ้ปูก็ได้ตีเป็นเก้าสอง
แอน
อืม
ลองเบิ้งวันนี้
ครับผม
ไปว่าเก้าสองหาสองนี่ละตัวข่อยเนี่ย
เออ เก้าสองห้าสอง
อ่าเด่นเลยเด้อ
หัวหาหัวหกกันบ่ปู
อืม เด่นตัวนั้นแหละ ตัวมันนั่นความฝันนี่นะ
ครับผมตัวเน้นนะ
อืม
อืม เก้าสองห้าสอง
เก้าสองตัวนั้นเหมือนกัน
อืม
มันก็เก้าหามันเป็นเก้าหามันก็เก้าสองคือเก่าหมด
ครับผมอืม
<laughs> เน้นไปเลย
เออ
มันตรงกันกับความฝัน
ว่าเลขงวดนี้ งวดนี้
เพราะว่าเลขสัญจรนี่
ครับผมมันเป็นหัวสัญจรเนาะปูเนาะ
เป็นไว้สัญจรมันมีสองเลย
อืมครับผม สัญจรกับบ่ย่านมันดอกปู <laughs> เออ
<laughs> มันเข่าอยู่กรุงวัดเนาะ
เออครับมันเข้าทุกงวดป่านนี้บ่ย่านดอกจรบันไดกับบ่ย่าน
แม่น
อืมครับ
พยายามเขาคู่วันนี้ที่
ครับผมอืม
แล้วมันก็เขาเลขวิ่งมันล่ะ
ตัวเน้นๆครับผมอืม
เลขวิ่งมันมีศูนย์ อย่างศูนย์ศูนย์ห้าแปดว่ะคืออย่าง
ครับผมอืม
ประมาณนี้เนาะ
เออครับ
ห้าแปด
อืม
สองตัวมันไปตัวละ
ครับ อืม อย่างว่าเลขเอ่อมันก็มามีครูอยู่หาแปดแปดหาก็ได้เนาะ
แม่น
ครับผมอืม
เรื่องนั้นแหละตรงแปดเจ็ดเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับผมครับ
มันก็ตัวเดียวกันที่เก่ามันล่ะ
ครับผมอืม
อ่า เอาตรงนี้เลยอาตมาไปตุลาอยู่
ครับผมครับผมครับ ตัวเลขแนวทางของพระธุดงค์สายเหนือครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่น อ่าอยู่ทางบ้านทางจังหวัดตากเด้อครับเด้อที่ทางภาคเหนือที่เพิ่นไปอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าวัดที่เพิ่นประจำอยู่ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่น ได้ตัวเลขแนวทางมาเนาะครับเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ก็ อ่าแห่งว่า เป็นวัดเก่าเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผมที่เพิ่นไป อ่าประจำอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นธุดงค์มาอยู่ลพบุรีครับ เอฟ ซี ครับผม ธุดงค์มาประจำทั้งลพบุรีทางคุณเพิ่นก็เลยโทรด่วนมาบอกนะครับเนาะว่า ตัวเลขแนวทางที่ได้มาจาก ทางวัดเก่าเพิ่นมงแม่นแม่นล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมได้มา สองตัวเม็ดเดียวครับซึ่งตรงกับ เลขที่เพิ่น ได้อยู่ทางอันพี่เด้อครับเด้อเพิ่นมาอัน ได้จากสกลนครพี่ครับ เอฟ ซี ครับผมช่วงนั้นเพิ่นอยู่สกลนครนะครับเนาะ แล้วเพิ่นก็ ธุดงค์ไปฮอดลพบุรีครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นเลยไปนอนฝันอยู่ลพบุรีครับ เอฟ ซี ครับผม ได้ตัวเลขมากก็คือ อ่า อ่าตามที่เพิ่นบอกไว้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เพิ่นโทรมาจากทางภาคเหนือนะครับ เอฟ ซี ครับผม จากวัดเก่าเพิ่นอยู่นะครับ เพิ่นได้มาเม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม แล้วมาตรงกับเลขที่เพิ่นได้จากสกลนครไปนะครับเนาะอ่ามันบ่กับบ่ตรงครับพิษแต้มนะครับเพิ่นก็เลยโทรด่วนมาบอก สามสายสี่สายนะครับเนาะ เอาตัวเลขแนวทางครับ เอฟ ซี ครับผม เก้าหก แปดเก้า แปดห้าได้มาจาก ทางสกลนครนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมแล้วก็ตัวล่างสี่เจ็ดนะครับเนาะส่วนเลขฝันของเพิ่นคือห้าสองกับเก้าสองครับ เอฟ ซี ครับ ส่วนเลขที่เพิ่นโทรมาบอกจากทางวัด เก่าวัดเดิมเพิ่นที่อยู่ทางภาคเหนือครับแปดเจ็ดเม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ พระธุดงค์สายเหนือครับ เอฟ ซี ครับผม เอา ก็เอาไปพิจารณาบ้างเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกับพานนะครับเด้อ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานผู้เฒ่าพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับผม ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับ